เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม OverTopup มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆและให้บริการหลากหลายเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุดครับของ Garena Moonlight Blade นั่นเองรับเติมเกมครับเพื่อนๆเห็นราคานะครับผมถ้าเป็นราคาสีแดงนี่จะเป็นราคาลดจากโปรโมชั่นจากทาง OverTopup ครับสะดวกปลอดภัยเพื่อนๆกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยครับผม
เอาละครับเพื่อนครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับมาทำการสรุปเรื่องของการ earn จากเกม Axie Origin ครับซึ่งเป็นภาคใหม่แล้วก็เพิ่งเปิด earn ลง rank season 1ของเมื่อวานนี้นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสรุปว่าการหาเงินจากเกมนี้นะครับการ earn ต่างๆเนี่ยมีกี่ประเภท มีวิธีไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันครับ เริ่มแรกนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของโหมดของการ craft นะครับการ craft เนี่ย ก็เราจะเห็นเลเวลนะครับว่าตรงนี้เนาะ crafting level นะครับ เราเนี่ยยิ่งทำเลเวล crafting ตรงนี้ครับให้มันเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งทำรายได้เนี่ยมีสิทธิ์หรือมีโอกาสได้เยอะมากขึ้นกว่านั้นครับผม เพราะว่าเราสังเกตตรงนะครับเลเวลสูงสุดก็คือเลเวล14 นะครับเลเวล14 เนี่ยมันก็ต้องใช้ทรัพยากรนะไม่ใช่แบบว่ามันไม่ได้ใช้ก็ใช้ขวดของ SLP นะครับก็คือขวดตรงนี้นะเราเนี่ยหาได้จากไหนก็คือได้จากรางวัลในการลง ranking นะครับแล้วก็ในส่วนของการย่อยของเราก็จะได้ขวดตรงนี้ด้วย และอีกส่วนหนึ่งก็คือการเติมเข้ามานะครับเพื่อที่จะเอามาเป็นวัตถุดิบในการ craft นั่นเองนะเนี่ยมันก็จะมีขวดอันนี้ด้วย อันนี้ก็ได้จากPVE นะครับที่ได้ไปฟาร์มมาก็จะมีขวดนี้ด้วย แล้วแต่เรานะครับว่าเราเนี่ยพอใจที่จะเติมเข้าหรือเปล่านี้ผมเติมเข้ามาแล้วนะเพื่อที่จะเอา Moon Shard ตรงนี้นะครับ craft ออกมาแล้วก็ให้มันได้เลเวลเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มเล่นใช่ไหมผมต้องเร่งเลเวล craft นะครับให้ติ้งเราเนี่ยเลเวลสูงนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์นะเรามองเห็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับผมเราทำเลเวลมันสูงเท่าไหร่เนี่ยอัตรานะครับการ drop ที่เรา craft ได้เนี่ยมันก็จะยิ่งได้ของ rare และก็ได้ epic นะครับผมแล้วก็ mythic เนี่ย 0.5% เนี่ยออกยากนะครับ แต่ถ้าใครออกนะบอกเลยว่าโอ้โหแต่จะรวยหรือไม่รวยมันขึ้นอยู่กับต้นทุนที่เราจะทำนะครับผม Moon Shard เนี่ยหามาได้จากไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำถามของเพื่อนหลายคนนะ Moon Shard เนี่ยได้จากโหมดของ PVE นะครับ PVE เนี่ยถ้าเราไต่ด่านพวกนี้นะครับมาจนหมดจนครบเนี่ยแล้วก็มาเปิดกล่องตรงนี้นะครับผมยิ่งเราผ่านด่านมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็จะมีให้เราเก็บฟรีนะครับทุกๆวันนะตามเวลานี้นะครับเราก็จะมาเคลมฟรีด้วย เราก็จะได้ Moon Shard นะครับเก็บสะสมรวบรวมแล้วก็มา craft ของการ craft ของเนี่ยเราจะ craft อะไรได้บ้างนะครับก็จะมี rune กับ charm rune กับ charm เนี่ยเป็นวัตถุดิบสำคัญที่จะทำให้ตัวละครนั้นมันเก่งขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ Moon Shard เนี่ยหาได้จากไหนก็คือ arena นะครับการลง arena เนี่ยเราจะเห็นรางวัลนะครับตรงนี้นะมันจะมี stamina นะครับผมแล้วเขาเนี่ยจะให้เราลง 11 ครั้ง ก็คือ 11 ครั้งเนี่ยถ้าเราชนะนะครับเราก็จะมีสิทธิ์ในการได้เราก็จะตาม rank เลยนะครับถ้าเราอยู่ rank ไหนนะครับถ้าเราชนะเนี่ยมันก็จะได้ Moon Shard ตามนี้เลยนะครับผมยิ่ง rank สูงเนี่ยก็จะได้ Moon Shard เยอะนะครับผมในการชนะต่อวันเนี่ย11 ครั้งนะยิ่งเราชนะเยอะเราก็จะได้ Moon Shard ต่อวันเนี่ยเยอะมากขึ้นแล้วเราก็จะมีสิทธิ์ในการ craft ของได้ค่อนข้างเยอะกว่าชาวบ้านนั่นเองครับและหลังจากที่หมด stamina นะครับ11 รอบไปเนี่ยเราก็ยังสามารถลง rank ได้ตลอดเวลานะครับผมก็ลงได้ตลอดเวลานะแล้วแต่ เวลาว่างของเพื่อนๆนะครับก็ลงไปเรื่อยๆแล้วกันแต่ว่าถ้าหมด 11 รอบนั้นนะเราจะไม่ได้ Moon Shard นะครับจากการชนะนั่นเองครับผมนี่คือการหาวัตถุดิบเนาะว่าเราเนี่ยจำเป็นต้อง craft แล้วก็ออกมาได้ไงก็วัตถุดิบที่ craft ออกมานะครับเราก็เข้ามาดูที่กระเป๋าเราได้นะครับตรง collection นะครับตรง collection นะมันก็จะมี rune นะครับนี่นะที่ผม craft ออกมาก็จะเป็น rune rare นะครับนี่นะ rune rare เนี่ยก็สามารถนำไปขายได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คราคากันนะครับเดี๋ยวผมขอจำชื่อ rune ก่อนนะครับก็มี pool skill นะครับแล้วก็เดเวอร์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ charm ก็เหมือนกันครับ charm ที่เรา craft ได้เนี่ย rare ขึ้นไปเนี่ยสัญลักษณ์ที่มันจะขายได้นะครับยิ่ง ถ้าเรา craft ออกมาเนี่ยสัญลักษณ์ที่มันจะขายได้มันจะขึ้นตัว R อย่างนี้ครับผมสัญลักษณ์ตัว R นะแต่ถ้าเป็นของฟรีเนี่ยมันจะไม่มีตัว R นะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์แค่ S1 S1 เนี่ยคือฤดูกาลนะครับก็คือซีซั่น1ถ้าเป็น RS1 เนี่ยก็เป็นซีซั่น1ซีซั่น1ต้องขอย้ำว่าซีซั่น1เท่านั้นที่จะขายได้นะครับถ้าเป็นซีซั่น0ก็คือซีซั่นก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครมีนะมันก็ขายไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะขึ้นบอกว่าหมดอายุนั่นเองเพราะว่าซีซั่นนี้ซีซั่น1นะครับต้องใช้ charm กับ rune ของซีซั่นนี้นั่นเองครับนี่นะมันจะเป็นสัญลักษณ์ R แบบนี้ครับที่มันจะขายได้ dashboard ของเรานะครับพอเราเข้ามาหน้า dashboard เนี่ยให้เราเข้ามาตรงคำว่า Origin Portal นะครับพอตรงนี้มันก็จะเป็นของ NFT ที่เรา craft ได้ในเกมนะมันก็จะเป็นของที่เป็น rare นะครับเพราะว่าเลเวลของการ craft ของผมเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับเลเวล3เนี่ยผมก็จะ craft ได้เฉพาะ100%ก็คือมีแต่ rare ออกมานะครับ epic ยังไม่ออกนะจนกว่าผมจะทำให้เป็นเลเวล5นะครับพอเลเวล5เนี่ยผมก็จะเริ่มลุ้นในส่วนของ Epic ได้แล้วนะครับผม Epic 85% นะครับ rare 85% ถ้าผมมาตรงนี้ผมเริ่มที่จะมีลุ้นกับ Epic แล้วนะครับถ้า Epic ออกมาเนี่ยโอ้โหก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คราคากันก่อนละกันใครที่ craft ได้แล้วนะครับบอกว่าเอ๊ะทำไมมันเอาออกมาขายไม่ได้เพราะว่าการ craft เนี่ยเราต้องรอไปอีก 7 วันนะครับรออีก 7 วันเราถึงจะสามารถเอาออกมาข้างนอกรออีก 7 วันเราถึงจะมิ้นออกมาแล้วก็มันจะมาอยู่กระเป๋านี้นะครับแล้วเราก็เอาไปขายที่ Marketplace นะครับพอกดขายที่ Marketplace เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูและทีนี้เราจะดู rune นะครับอย่างเช่น rune ที่ผม craft ได้นะมันก็จะเป็น rune rare นะครับให้เราเช็คตรงนี้ก็ได้นะเอาเฉพาะ rune rare นะครับนี่แล้วก็ที่ผม craft ได้ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับนี่นะ rune rare นะครับ ของสายพิษนะ เดี๋ยวเราเช็คตรง ซีซั่น1เนี่ยทุกคนยังขายไม่ได้นะครับณตอนนี้นะต้องรอ 7 วัน เราจะดูราคาเปรียบเทียบจากซีซั่น0ก่อนหน้านี้นะครับและเราเอา rare ก่อนละกันเดี๋ยวเราดูของ plant นะครับ plant นะ ที่ผม craft ได้นะครับก็คือ rune ตัวนี้นะของ rare นะครับเรามาดูนะครับราคาเนี่ยณปัจจุบันของซีซั่น0นะครับเขาขายกันอยู่ที่ 4.6 ดอลนะครับ4.6 ดอลถึง 5 ดอลนะครับตามราคานี้เลย 5 ดอลเนี่ยถ้าเราคำนวณกันจริงๆนะครับเดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขเข้ามาแล้วกัน36คูณ5นะครับก็ตกอยู่ที่ 180 บาทนะครับต่อชิ้นนะที่ craft นะครับถามว่าผมใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับผมใช้วัตถุดิบของขวด SLP นะครับขวด SLP เนี่ยเราสามารถเช็คได้นะเราสามารถเช็คราคาได้ตรงนี้ครับว่าขวด XLP ที่เราเป็นวัตถุดิบที่เราจะใช้เนี่ยผมใช้อยู่ที่ 250 นะครับในการ craft ก็คือ 33 บาทนะครับอันนี้คือต้นทุนที่เราต้องเติมหรือถ้าเราไม่เติมเราก็ไปย่อยของนะครับไปย่อยของหรือไปที่ rank สูงๆเดี๋ยวจบซีซั่นเนี่ยเราก็จะได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เล่นซีซั่น0นะจะมีโอกาสนะครับเพราะว่าเขาจะได้ขวด SLP นะเพราะว่าเขาฟาร์มได้ก่อนหน้านี้แล้วแต่เราเนี่ยมาซีซั่น1เราไม่มีเราต้องเติมเข้านะครับต้องใช้ที่ 33 บาทนะครับนี่คือต้นทุนนะ33 บาทเนี่ยถ้าถามว่า33 บาทนะครับหักออกจาก 180 เนี่ย ตกอยู่ที่ 147 บาทนะครับอันนี้คือกำไรจากการ craft rune ของเราเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนเนี่ยจะได้ rune ระดับไหนมากกว่ามันคือการเสี่ยงดวงด้วยครับผมโอเคครับทีนี้เราจะไปดูในส่วนของ เอา charm ก่อนแล้วนะ charm ในส่วนของ Epic แล้วกันครับผม charm ของ Epic เนี่ยผมมีสิทธิ์นะครับถ้าผมทำเลเวลตรงนี้ให้ถึงเลเวล5นะครับผมนี่นะถ้าผมทำ craft ของไปเรื่อยๆถึงเลเวล5เนี่ยผมก็จะมา craft ตรงนี้นะครับผมตรง โรนิน B โรนิน B เนี่ยผมก็จะมีสิทธิ์ได้ rare 85% แล้วก็ Epic 15% จะใช้วัตถุดิบอยู่ที่ 500 ขวด 500 ขวดตกเป็นเงินอยู่ที่ 67 บาทนะครับที่คำนวณออกมาแล้วนะ 67 บาทถามว่า charm Epic ตัวนี้นะครับราคาประมาณเท่าไหร่สาย burst นะที่เราดวงดีจริงๆอ่ะผมเอาราคาสูงที่สุดที่เราจะสามารถหาได้แล้วกันนะครับสำหรับ charm Epic สำหรับสายนกนะครับอ่ะ power 2 นะตัวนี้ก็จะเพิ่ม damage นะครับบวก 10 เลยนะให้กับการ์ดตัวนั้นนะครับมันก็จะโอ้โห คือถ้าใครได้ไปก็นั่นแหละครับผมมันก็จะได้เปรียบกว่าชาวบ้านอ่ะลบต้นทุนนะครับ67 บาทนะเพราะว่ามันใช้ 500 ขวดนะครับก็ตกอยู่ที่ตัวนี้ชิ้นละ 437 บาทนะครับถ้าเราได้ Epic นะหนึ่งก็คือการลง rank นั่นเองนะการลง rank เนี่ยถ้าเรามาดูรางวัลตรงนี้นะครับกดติ๊กเข้ามาตรงนี้ครับก็คือ rank นะครับถ้าเราติดเนี่ยขั้นต่ำก็คือให้ติดอยู่ที่ 20,000 ถึง 40,000 นะครับเราจะได้เจ้าตัว MXC นะครับ MXC เนี่ยใส่จุดทศนิยมด้วยนะครับเวลาเราจะไปเช็คราคานะอย่างเช่น 518 อย่างนี้มันก็ต้องเป็น 0.518 นะครับเวลาเราจะไปคิดราคาที่ CoinMarketCap นะเดี๋ยวผมเข้าไปที่ CoinMarketCap ให้เพื่อนๆดูนะครับ 1.125 นะก็จะตกอยู่ที่ 531 บาทนะครับ อันนี้ก็คืออันดับ 10,000 ถึง 20,000 นะ ถ้าที่ผมเล็งไว้จริงๆนะครับว่าผมเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นนะ ผมยังไม่เก่งกับเพื่อน แล้วก็ยังไม่ได้มีของ rare นะครับ แค่แบบลงทุนนิดเดียวนะ100กว่าบาทอะไรแบบนี้แล้วก็อยู่ที่ 5,000 ถึง 10,000 เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะไปได้แหละนะครับ เดี๋ยวนะตอนนี้ผมยังไม่แบบว่ายังไม่เข้าใจเกมเฉยๆนะครับ ก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะ ก็ 50,000 ถึง 10,000 นะครับ เราดูนะ 2.250 นะครับ จะตกอยู่ที่ 1,063 บาทนะครับ ในระยะเวลา season ของ rank นะครับ แต่ rank เนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนว่า คือใช้เวลา 60 วันนะครับ62 วันนะ ผ่านระยะเวลามาแค่ 1 วันนะครับ ก็อยู่ประมาณ 61 วันนะ นับหลังจากวันนี้ไปนะครับ โอเค อันนี้ก็คือสรุปทั้งหมดทั้งมวลครับ การหารายได้ของเกม Axie Origin ครับ ใครสนใจยังไงก็พิจารณากันเอาเองนะครับ มันไม่ใช่เกมที่แบบเล่นง่ายๆ แล้วก็ earn เหรียญหรือได้เงินกันง่ายๆนะครับสำหรับเกมนี้โอ้โหแบบเกมอะไรที่แบบค่อนข้างข้อมูลแบบเยอะมากๆครับ ต้องใช้แบบการหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาด้วยนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยผมนี่ก็โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็ยังไม่เข้าใจเกมอะไรประมาณเท่าไหร่นะก็ยังไม่ได้แบบหาคอนเทนต์อะไรที่จะมาแนะนำสำหรับตัวเกมให้กับเพื่อนๆนะครับ สิ่งที่ผมทำได้ก็คือหาวิธีการสรุปหรือวิธี earn ให้กับเพื่อนๆนั่นเองครับเผื่อเพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะสนใจเลยหรืออยากจะมาเล่นด้วยกันก็ได้ครับสำหรับ Axie Origin ตอนนี้เปิดให้ earn แล้วนะครับโอเค ฝากไว้แค่นี้ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม